สบายดีพี่น้อง มากินวุ้นเส้นนะแม่มอนเด้อแม่มอนเห็ดวุ้นเส้นกินใส่เนื้อควาย ผักบุ้งผักสายมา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 ผักกินกับมาแซ่บๆยามมื้อแลง
เนื้อยังก็แม่เนื้อควาย
เนื้อควาย
เนาะ
<laughs> เนื้อควาย
โอ้ย สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ยามแมลง รอบเด็กกิน
เส้นพี่น้อง
สิ้นเส้นก่อนเด้อวุ้นเส้นพี่น้อง
วุ้นเส้นวุ้นเส้น
ฮะวุ้นเส้นบ่แม่
คุณแม่ทำวุ้นเส้นให้กิน หลายเบื้องไปเพิ่นจังหน่อยทำยับไปทางการ
วุ้นเส้นพี่น้อง
แม่นางอย่างสี่โดด
แน่
ค่ะ มาสบายดีเด้อพี่น้องเล็บซีมดทุกคน มาสดหอนๆน้ำแม่มอนเด้อ อากาศเย็นๆเนี่ยกินแบบนี้แหละ เด้อกระดาษ
อ่ะพอชีเด็กก็คือชีห่อนเนาะคือว่าบ่หนาวเนาะ
เสร็จมือเสร็จยัง
คือว่าเนาะ
อากาศมื้อนี้บ่
คือว่าพอดีพอดี
โอ้แบบนี้แหละจะได้ดึกจะหน่อยก็หนาวเลยนี่
แต่ว่าเด็กหนาว
เนี่ยก็หนาว
แบบคือว่าคืนเนี่ยมะนาวรอบเด็ก
เมื่อคืนนี่ก็หนาวคือกัน อากาศเย็น
เห็นพี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้องสุดยอด
มาดูนี่พี่น้อง
สุดยอดสุดยอด เอา เสร็จขี้มูก หน่อยคือจะสั่นนะเอานั่งหลัง
เนี่ย
เสร็จปากเสร็จยัง น้ำไม้สามสะอาด พี่น้อง กินให้อิ่มนอนให้หลับ พอเนาะพี่น้องเนาะแต่มอนอนบ่หลับ
กินอิ่ม กินอิ่มแล้วก็นอนรับได้พี่น้องเลย
ยังกินยาน่ะบ่เบิดนี่นอนบ่หลับล่ะ
ยายังไง
<laughs> จังกับตาย
ยาขับถ่าย ยังกินอีก2 มื้อพุ่นละ กินมื้อละเจาะ
วันเกิดขับถ่ายบ่แม่ วันเกิดขับถ่ายดีบ่
หยุดแล้วเนี่ยแต่เช้าพุ่นเดือนหยุด พูดมื้อเช้าพุ่น กำหนดเพิ่น
บ่เมื่อยบ่
บ่ เพียงข้าวกล้องเด้อ ถ้าเพิ่นกินก่อนแล้วพี่น้อง ปิ้งเนื้อกิน
โอ้ยเดี๋ยวเมื่อยกินปลาอยากเขาแห้ง กินก่อนนะ
อยากกินข้าวแห้งเพิ่นเนาะปิ้งชิ้นกินก่อนเลย
อยากแห้งนี่ มันก็เมื่อย
เฮ็ดเวียกอยู่ คือข้าวเมื่อยเฮ็ดเวียกบ่
โอ้ เจ็บมันแอวปวดไปเลยอ่ะ คุดกิน ว่าโหระโบดพักอีกมัน
เจ็บหมดแอวว่าซั่น
ปวดมันกระโตกระโตเลย
หิวน้ำเด้ หิวน้ำไปหดนะ
อยู่หน้าไปพดอยู่ เลือดลายนะบ่พอเลยหาปูนมา
อ้าว ลาคือบ่ใส่พริกล่ะ
กัดรอ
โบกขึ้น
ฮะ
กัดพริกรอเอาเผ็ดแหละ
จับผิดเหรอ
อืม
เป็นมามักใส่ผิดเขียว
ว่าอย่างนั้นบ่ ก็แต่ว่าอัน คนละสีเนาะ เราเป็นคนละสี
อ้าวมาใส่พริกเขียวมันมีสีสัน บ่แดง ข้าวครัดน่ะก็ถือ
อืมว่าแล้วก็เนาะ อืม
สามารถหาพันสี่
อืม
แล้วจังว่าบ่เป็นปลาปูปอกผักปอกหญ้าไปปลูกขาย ปลูกสำกิน
ปลูกผักนะปลูกน้ำผล กันอย่างไรเงิน
เออ
กุดกันคู
บ่ปลูกนะผักอ่ะปลูกแต่บ่พริกนี่กับพวกหัวหัวนี่
เป็นกันคูปลูก
เดี๋ยวจะพูดยังเพิ่นเดินน่ะ
อ่ะ
มันปลูกยาก
ปรุงยาก
น้ำผลบ่มีผู้ปลูกผักเขาเห็ดนา คนไทยไม่น่ามีหัวโพนเขาปลูกแต่หัวโพน
เราเห็นให้หน้าน้ำนี่มันไหลน้ำแรงเนี่ยมัน บอกมันหลายบ้านแล้วก็ปลูกเนาะผัก อันยามหน้ามันบ้านได้ก็บ่สู่ปลูกดอกผักเขาเห็นหน้า อันยามแรงมันบ่มีจะเห็ด
เขาปลูกแต่หัวโพนแล้วก็ได้เก็บกินกับเสริมเสริมบ้านนอกอ่ะ
ปลูกผัก
เป็นเนื้อบักหลาย ตื่นมากินคำมากินพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วบ่ทางนั้นน่ะ
อืม
เขาก็ยังเด้ลูกหลานทางเมืองไทยทางเมืองนอก
อืม
ญาติพี่น้องเขาก็เล่นกับยังเด้เนาะ
<laughs>
<laughs>
ลงคนก็นอนแล้วป่ะเนี่ยเห็นเวียกเมื่อยมานอนแล้วบางคน บางคนก็ มักเบิ่งละครก็ยังบ่ได้นอน
เมืองนอกนะก็ตื่นตอนเช้า ตอนเช้าชุ่มเพลินทำเนี่ย แซ่บบ่หำ
แซ่บ
กินเองแซ่บ
แซ่บไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝีมือคุณแม่ว่าแซ่บแท้เหรอ
สดทันฮ้อน และการหม้อห้าหม้อข้างนี่สวงเลย
นะ แม่นบ่
อ้าว
สดห่อนๆไปนี่แหละ มันสว่าง
ไปช่วงห้างเอามาพริกลงน้ำเอาละ
หืม
เทน้ำห้อน ชดมาพริกน้ำมาช่วงเลยพวกเมาแห้ง วายเลยลูกปอกแปะ
ลืมเอาลูกซีนใส่
แน่
นี่ ว่าแล้ว
ดีแล้วบ่ใส่ก็มันจะบ่เปลือง
ซื้อลูกซีนโลหนึ่งพอในตู้หันสองเป็ดนะ ที่มาเห็ดมึงเส้นกินเลยแหละลืมค่ะอันนี้ ใส่ซี
นะอย่าได้เน้องพี่น้อง
ใส่ซีนแล้วก็ลืมลูกซีนไปนะ
อิ่มละ รอบใหม่แล้วน้องพี่น้อง
ดอกไม้ เออนะ ตัดอีก
แหม่เผ็ดนะกันพริกรอ
หืม ผมคือรอ
อืม
เอาสองหมากแล้วก็ได้ นะ
พักได้กินแบบนี้นะ
เอาคิดเห็นหอดไอ้หลายช้อน
หืม
สดห่อนๆไปเนี่ย
ไอ้หลายช้อน
อยู่ใช้
ชื่อคือกัน มากินวุ้นเส้น กินแล้วก็กัดกับพริกกันได้คุยกับปีหยัดเข่าใส่น้ำ โอ้ก็กินไปแต่แซ่บก็ดอกว่ะ
อ้าว
เออ ม่วนสิพักจำอีกไม่
ไปช้อนใส่
เอาช้อนที่อยู่น้ำมัน น้ำมีพอก๊อตนะ น้องไอ้น้องเขานั่นแม่
เนี่ย
มาคือคืนนี่มองได้นะบริยังต้นมาคือคืนฮะ มากินกับแจ่วฮะ
ต้นมากครับ
มักคักกับอัน ผักสไลด์ค่ะ
อันนี้น้องพี่น้อง
อันนี้คมๆค่ะ
นี่ มาคือคืนบ่
อืม
บ้านนอกเขานั่นนะ
อืมผักสไลด์
ก็คืนมาแข่งคม เขามากิน เนี่ย
เอาแม่ซีน
เอาเนื้อไปให้ ปล่อยว่าปันไดเนื้อ
แบ่งซีน นิดหน่อยเนาะ
ขอสดไปหน้า
น่ะ
เฮ็ด
โอ้ย เผ็ดแล้วกัดเอง เนาะแม่
การเผ็ดดิบมันเผ็ดค่ะ
พอแล้ว
ตักสินให้ลูกชายกินเพียง มันบ่ปานใดกับเนื้อนะ
มันจะขาแค้วว่ะ มาลืมน้ำเนาะ ลืมเอาน้ำมากินเนาะ
เด็กตักกินบนกระติก
แม่นบ่แม่
ข่อยกินน้ำอุ่นข่อยน้ำอุ่นข่อยมีอยู่
พอดีอิ่มพี่น้องเอ้ย อิ่มคักไป
เป็นสำเนียงพอดี พอดีกิน เอาคลิปนี้แม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่องแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า
บายพี่น้อง
บายกดออกเลยลูก ตัวสีขาวสี่เหลี่ยมกลางค่ะ